สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงาน POSPOS นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับทำให้พวกมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยกลายเป็นเครื่องรับออเดอร์อาหารนะครับคลิปนี้เนี่ยก็สำหรับร้านอาหารนะครับที่ใช้โปรแกรม POSPOS นะครับผมแล้วอยากให้ในร้านค้าของท่านเนี่ยอยากให้พนักงานเนี่ยใช้มือถือหรือใช้แท็บเล็ตเนี่ยเป็นเครื่องรับออเดอร์นะครับเอาไปรับออเดอร์ลูกค้าตามโต๊ะอาหารนะครับทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะสมมุติว่าผมเนี่ยจะมีเครื่องหลักนะครับ1เครื่องนะครับเป็นเครื่องแม่นะครับผมแล้วจะให้ในร้านเนี่ยมีเครื่องรับออเดอร์4เครื่อง นะครับผมก็4เครื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับคือมันจะมีมือถือเนี่ยก็จะมี iPhone เนาะแล้วก็มือถือ Android ส่วนแท็บเล็ตเนี่ยก็จะมี iPad กับแท็บเล็ต Android นะครับผมเดี๋ยว มาดูวิธีการเซตวิธีการตั้งค่านะครับก็เงื่อนไขแรกนะครับ การจะทำให้เครื่องรับออเดอร์เนี่ยมันใช้งานได้เนี่ยตัวเครื่องหลักเนี่ยจะต้องใช้งานเป็นระบบ Windows ก่อนนะครับผมก็คือใช้โปรแกรม POSPOS บน Windows นะครับจากนั้นเนี่ยเราต้องทำการเซตนะครับให้ พวกที่เป็นเครื่องรับออเดอร์เนี่ยนะครับต่ออินเทอร์เน็ตวงเดียวกันกับเครื่องแม่นะครับตอนนี้เครื่องแม่ผมเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ต เป็นชื่อนี้นะครับ CM2FL_2.4G นะครับเพราะนั้นเนี่ยที่เป็นพวกเครื่องลูกเนี่ยนะครับพวกที่เป็นพวกเครื่องลูกเนี่ยก็จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตวงเดียวกันสังเกตเห็นไหมครับ CM2 from 2.4G เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ทุกเครื่องเนี่ยผมก็เซตให้มันต่อ Wi-Fi วงเดียวกับเครื่องแม่แล้วนะครับอันนี้ก็คือสิ่งแรกที่ต้องคำนึงนะครับ พอเซตให้มันต่อ Wi-Fi วงเดียวกันเสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปเนี่ยก็ต้องเปิดโหมดร้านอาหารนะครับที่เครื่องแม่ก่อนนะครับวิธีการเปิดโหมดร้านอาหารเนี่ยก็ ไปที่เมนูตั้งค่านะครับ ตั้งค่านะครับจากนั้นกดโหมดรับออเดอร์นะครับกดเมนูโหมดรับออเดอร์ จากนั้นเนี่ยสถานะการใช้งานตรงนี้นะครับต้องกดเปิดตรงนี้ นะครับพอกดเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนเนาะตรงนี้กำหนดโหมดเป็นร้านอาหารนะครับตรง เดี๋ยวจะให้กำหนดจำนวนโต๊ะก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปต่อไม่ได้ก็ระบุว่าในร้านของท่านเนี่ยมีโต๊ะกี่โต๊ะนะครับ ผมใส่ไป10โต๊ะนะครับตรงคำว่าเชื่อมต่อภายในร้านเท่านั้นตรงนี้ให้กดเปิดตรงนี้นะครับ พอกดเปิดเสร็จแล้วเนี่ยให้เลือกเป็นเครื่องหลัก นะครับผม แบบนี้นะครับพอกดเลือกเป็นเครื่องหลักเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีจำนวนโต๊ะบอกนะครับ ตรงนี้จะมีหมายเลข IP อยู่แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดบันทึกไปก่อนนะครับให้เครื่องเนี่ยมันอยู่ในโหมดร้านอาหารก่อนกดบันทึกก่อน นะครับกดยืนยัน นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดร้านเป็นโหมดร้านอาหารแล้วเนี่ยตรงปุ่มนี้มันจะมีคำว่า order ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมจากนั้นให้ไปที่ตั้งค่าอีกทีนะครับ กดตั้งค่าอีกทีนึง กดโหมดรับออเดอร์อีกทีนึงนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาหมายเลข IP ตรงนี้นะครับเอาไปใส่ในเครื่องลูกที่เป็นเครื่องรับออเดอร์ทีละเครื่องให้ดูนะครับก็เดี๋ยวผมเริ่มจาก เป็นมือถือ Android ก่อนละกันเดี๋ยวทำให้ดูทีละอันนะครับมือถือ Android ก่อนเนาะ ก็ มือถือ Android นะครับก็เข้ามาที่หน้าขายนะครับต้องเข้ามาที่ร้านเดียวกันนะครับเครื่องนี้ร้านนี้เครื่องที่เป็นเครื่องรับออเดอร์เนี่ยต้องเข้าสู่ระบบร้านเดียวกันนะครับ POSPOS Cafe Restaurant ต่อ Wi-Fi วงเดียวกัน กดเมนูไอคอนตั้งค่าด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับรูปฟันเฟือง จากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาหาคำว่าโหมดร้านอาหารนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้แท็บเนี่ยมันจะค้างอยู่ที่คำว่ารับออเดอร์อยู่แล้วนะครับตรง IP address ให้ใส่ IP address เลขเดียวกันกับเครื่องแม่ที่แสดงอยู่นะครับ 192.168.1.197 นะครับก็ใส่เลยนะครับ สักครู่นะครับ ตรงนี้มันน่าจะค้างอยู่ก็ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วจิ้มไม่ได้นะครับให้กดยกเลิกโหมดรับออเดอร์ก่อนนะครับ พอกดยกเลิกแล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะเปลี่ยนได้นะครับ สังเกตแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครจิ้มไม่ได้เมื่อกี้ก็กดตรงแสดงว่ามันยังอาจจะมีสถานะค้างอยู่นะครับให้จิ้มตรงเลขตรงนี้เพื่อที่ทำการแก้ไขตัวเลขนะครับ 192.168.1.197 นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดโหมดรับออเดอร์ได้เลยนะครับกดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมลอง รับออเดอร์ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดรับออเดอร์ที่เครื่องมือถือเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสถานะแจ้งเตือนไปที่เครื่องแม่นะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็ เลือกต้มจืดหมูสับ นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับกดไอคอนตัวนี้นะครับที่เป็นรูปโต๊ะอาหารได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นรูปไอคอนรูปโต๊ะอาหารนะครับกดเลยนะครับเลือกโต๊ะ นะครับก็ลูกค้าหัวลูกค้าทานโต๊ะหนึ่งนะครับ ลูกค้ามาทานหนึ่งท่านนะครับกดตกลง จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ที่เครื่องแม่เนี่ยมันจะมี notification ขึ้นตรงปุ่ม order เป็นเลข1แบบนี้นะครับแสดงว่าลองกดดูนะครับ อาหารที่ผมออเดอร์จากเครื่องนี้มาที่เครื่องนี้แล้ว นะครับก็ลองกดดูนะครับว่ารายการอาหารตรงกันไหม นะครับผมก็ ลองดูบิลได้นะครับ ก็เนี่ยครับบิลมันก็จะขึ้นว่าต้มจืดหมูสับแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นออเดอร์ที่เครื่องนี้ทำไปนะครับ ก็นี่ครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวลองมาทำที่เครื่อง iPhone ดูบ้างนะครับทำที่เครื่อง iPhone ดูบ้างนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเครื่อง iPhone เนี่ยก็เหมือนทำเหมือนกันเลย แต่เครื่อง iPhone เนี่ยก็เมนูเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นขีด 3 ขีด จากนั้นกดไอคอนที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ตั้งค่า ต้องกดคำว่าโหมดร้านอาหารนะครับ เราก็ใส่ IP address นะครับ ก็ IP address ดูเหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่า โหมดรับออเดอร์นะครับ ก็ใส่เลขเดิมเลยนะครับ 192.168.1.197 นะครับกด enable เลยนะครับ อนุญาตนะครับ อีกทีนะครับ ถ้าเกิดกดเสร็จแล้วเนี่ยต้องให้มันขึ้น connect successful นะครับ พอขึ้น success เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะกลายเป็นปุ่ม cancel แบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ทีนี้ลองมาขายสินค้าดูนะครับ ลองมาออเดอร์อาหารดูนะครับ อันนี้ผมกดปิดไปก่อน อันนี้เอาเป็นต้มยำกุ้งนะครับ กดไอคอนรูปโต๊ะอาหารได้เลยนะครับ คราวนี้ผมไปโต๊ะ2มา1ท่านนะครับ กด confirm นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ มาแล้วนะครับออเดอร์มาแล้วลงโต๊ะ2แบบนี้นะครับต่อไป ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเป็นเอาเป็น iPad บ้าง นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำเร็วๆแล้วนะก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือกดจุดจุดขีด3ขีดตรงนี้นะครับ กดไอคอนตั้งค่า นะครับผม กดโหมดร้านอาหาร นะครับ ก็ใส่เลข IP ตรงนี้นะครับ แล้วกด enable ได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ทำให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วน Android ก็ เหมือนเดิมนะครับ มาที่ไอคอนตั้งค่าด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาหาโหมดหาคำว่าโหมดร้านอาหารนะครับ ตรงใส่ IP address ตรงนี้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ากดแล้วมันใส่ไม่ได้เนี่ย แสดงว่ามันน่าจะเคยเป็นเครื่องรับออเดอร์มาก่อนนะครับ กดคำว่ายกเลิกโหมดรับออเดอร์ได้นะครับ ต้องให้ตรงนี้ค้างไว้คำว่าเป็นคำว่าเปิดโหมดรับออเดอร์นะครับ แล้วก็ใส่เลข IP นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลข IP เดียวกัน แล้วก็กดเปิดโหมดรับออเดอร์ นะครับมันก็จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะครับ เรียบร้อย ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ